เดี๋ยวผู้ลองซดน้ำดู แต่ความเปรี้ยวก็คือเปรี้ยวคล้ายๆกันว่ะแต่แบบ
ใช่
ไปไม่ได้มากินเองเหอะมากินเองเหอะ
เออ มา อัปเกรดไหมเปิดโลกไหม
อร่อยมากไม่น่าเชื่อ นี่อุ๊ย
ดูดีดูดีดูดี ทำไมทำหน้างั้นอ่ะ
อร่อย
ทำหน้าแบบเหมือน หอมกลิ่นนี่คือไปถึงสี่แยกก่อนข้ามถนนมามันจะออกเปรี้ยวนิดๆฟินเลย
จัง
อร่อย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปตระเวนกินกันแถวย่านบรรทัดทองนะคะ เป็นย่านที่ใครๆก็บอกว่าของอร่อยเนี่ยมักจะมากระจุกกันอยู่ที่นี่ เราจะตามไปดูนะคะว่ามันจริงหรือเปล่า นี่นะคะขึ้นชื่อเรื่องที่จอดรถนะคะ คือมันแทบจะไม่มีที่จอดรถนะคะ ดังนั้นเราจะพาเพื่อนๆไปจอดรถกันที่อุทยาน100 ปีจุฬานะคะ ที่นี่จะมีอัตราค่าบริการที่ 15 นาทีแรกฟรีนะคะ ชั่วโมงที่ 1 ถึงชั่วโมงที่ 12 นะคะ จะอยู่ที่ชั่วโมงละ 20 บาท ส่วนชั่วโมงที่ 13 ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นเหมาจ่ายรายวันนะคะ อยู่ที่ 240 บาท ตอนที่เรามาถึงเนี่ยเป็นเวลาบ่าย 1นะคะ ซึ่งร้านต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่เปิดนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Here We Go พามากินค่ะ
ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่
บรรทัดทอง
เย้
เดี๋ยวเราจะไปกินอย่างละนิดละหน่อยนะคะ แล้วก็พยายามจะเก็บให้ได้หลายๆร้านนะตามที่กระเพาะเราจะรับได้
หลายๆร้านเนาะไหน ครับ
ไปเลยค่ะ
คือถ้าจะเอาให้เปิดทุกร้านจริงก็ต้อง4 โมง ร้านข้าวเหนียวมะม่วง ทำไมป้าย
ทำไมมันต้องใหญ่ขนาดนั้นนะเนี่ยทำไมร้านข้าวเหนียวมะม่วงต้องใหญ่ขนาดนี้ไม่เข้าใจ
อ๋อนี่เปิดติดกับร้านหนึ่งนมนัวที่ดังมากเลยแต่ติด ข้ามแยกเนี้ยถึงนะ
ใกล้ถึงอะไรก่อนยังไม่ใกล้ถึงอะไรเลย
ใกล้ถึงร้าน ตุ๋ยเตาถ่าน ตุ้งแช่
สรุปชื่ออะไร
ตุ้งแช่เตาถ่าน
ตุ้งตุง
ตุ้งแช่
ตุง นานเหลือเกินเตรียมข้าม วันนี้ร้านแรกเราจะไปกินตุ้งแช่เตาถ่าน
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวร้านนี้เราก็จะมากินเหมือนกัน
ใช่เราจะไม่ได้กินร้านนู้นก่อนเพราะว่านู้นจะเป็นต้มยำรสชาติมันจะแบบว่าจัดนิดนึง
มันจะจัดใช่
แล้วเดี๋ยวเรามากินอันนี้อ่อนเดี๋ยวอันนี้จะไม่อร่อยหยกก็ยังไม่เปิดเลยเนี่ยอันนี้ก็ดัง
หยกคืออะไร
ร้านทัดไข่
อ๋อ
ที่เป็นกระแสอยู่
นี่อยู่ติดกับร้านปลาแซลมอน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ร้านแรกของเราจะพาไปกินร้าน
ตุ้งแช่ย่าง ตุ้งแช่เตาถ่าน
ตุ้งแช่เตาถ่านนะคะ
ร้านตุ้งแช่เตาถ่านนะคะ ร้านเปิดบริการ 10 โมงถึง 4 ทุ่มของทุกวัน ตกแต่งเป็นสไตล์ฮ่องกงนะคะ แล้วเขาก็จะคั่วกระทะด้วยเตาถ่าน แล้วก็ห่อด้วยใบตองนะคะ เป็น signature ของที่ร้านเลย
เมนูที่ร้านจริงๆมีเยอะมากเลยนะครับผม
นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูเมนู
แนะนำหน่อยสิ
เราสั่งเป็นเมนูนี้มานะคะหมี่กรอบเหล่านี้มันเป็นแบบเป็นแนวเหมือน signature
เพราะว่า เป็น recommend
ใช่ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เราก็จะกินหลายๆร้านเนาะ แต่ว่าจะกินแบบว่าเก็บเอาแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ
ใช่เพราะถ้าให้กินที่อยากกินอ่ะ
กินทุกอย่างก็คือไม่ไหวนะเราก็จะกินได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ร้านนี้นะคะ signature ของเขาก็คือนี่
นี่คืออะไรอ่ะบอกด้วยนี่ครับโอ้โหแม่เจ้า
มันคือกากหมู
บุฟเฟ่
ก็คือตักเข้าไป แต่ว่าเราคงตักไม่เยอะ
ใช่
สักช้อนหนึ่งอันนี้คือเหลือไว้ให้เขา แล้วก็ที่เหลือเท
ใช่ที่เหลือเนี่ยของเรา
<laughs> ไม่ใช่ โอเคเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวรอเมนูมานะคะทุกคน มาแล้ว อุ้ยเร็วมาก เร็วมาก
เมนูเหล่านี้นะคะจะคล้ายกับราดหน้าหมี่กรอบแต่ว่าจะต่างกันที่ตัวซอสราดมันจะมีความ creamy หอมมันหวานเล็กน้อยค่ะ feel เหมือนเรากินซุปเห็ดทรัฟเฟิลเลยค่ะรสชาติเนี่ยนัวลิ้นอร่อยมากที่สำคัญคือเขาไม่ใส่ผงชูรสเลยนะคะ
ชิมน้ำก่อน มันเหมือนราดหน้า แต่ว่ามันแบบ creamy อ่ะ
มันเหมือนข้นของยุโรปแต่ว่ามันผสมกับราดหน้า
มันอูมามิอ่ะ
โอ้มัน
มันอร่อยอ่ะ
คืออร่อยอ่ะแต่มันเป็นความอร่อยที่นวลนวล
หวาน
นวลนวล
เค็ม มัน นัว มีพริกไทยหน่อยๆ
เป็นอะไรที่รสไม่จัดแต่อร่อยอ่ะ ไม่ต้องปรุงแล้วและนำ original เลยอ่ะอาจจะใส่พริกไทยเพิ่มนิดนึงสำหรับคนอยากได้รสแบบเผ็ดร้อน
มันไม่ใช่ราดหน้านะ
มันคือราดหน้าหมี่กรอบเว้ยแต่น้ำมันอ่ะไม่ใช่ ต้องพูดอย่างนี้
มาขอลองหน่อย นี่นะคะ มันกรอบอ่ะผสมกับหมูที่นุ่ม แล้วก็มีผักมาตัด อร่อย ชอบราดหน้านะ ว่าแบบเนี้ย นัว
ที่เด็ดของมันอ่ะคือกลิ่นกลิ่นนี่ไม่เหมือนไม่เคยกินราดหน้าแล้วมีกลิ่นแบบเนี้ยมันทำให้อัปเกรดราดหน้าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยงั้นขอถามหน่อยเมนูนี้ต้องกินปะถ้าเรามาบรรทัดทอง
นัวเลย หอม
ต้องกินนะ
ต้องกินเนาะ
เออต้องกินนะ
อันนี้ต้องกินเราลืมทีเด็ดอะไรไปอีกอย่างหนึ่ง โรยกิน
กากหมูเข้าไป
อัปเกรดไหมเปิดโลกไหม
จริงดี ต้องใส่ ไม่ใส่ไม่ได้ เฮ้ยใส่แล้วแบบอร่อยมาก ไม่น่าเชื่อกากเจียวอ่ะ
จริงเหรอวะ จริงเหรอวะ
จริงๆอร่อยมากเลย
พูดจาอย่างนี้ได้ไงเนี่ย โป้งในมือสั่นเลยคือกากเจียวเขาอะแล้วมันหอมมากกินเปล่าก็อร่อยอยู่แล้วอะ
ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งหนึ่งเมนูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตะเวนร้านอื่นต่อ
อร่อยมาก
ดีอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ร้านต่อไปนะคะ นี่นะคะเรามาถึงแล้วอีกร้านหนึ่งใกล้กันมาก
ใช่
ห่างกันแค่ประมาณ 4-5 ตึกก็คือถึงแล้ว ร้านนี้ก็คือ
เล็กใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ
ร้านนี้ก็จะกินสักหนึ่งเมนูพอเนาะ
ดูก่อน
อุ้ยไป หาร้านเอ้ยหาโต๊ะก่อน นั่งข้างในดีกว่า แล้วก็ถึงแล้วนะคะนี่จะเป็นร้านเล็กใหญ่ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำโบราณนะคะ
ต้มยำโบราณ signature ของเขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับแต่ว่า สูตรของเขาจะเป็นสูตรแบบเฉพาะเนาะ
เมนูเขาก็คือเป็นสแกน
ใช่ครับ
แบบนี้
เราก็ใช้วิธีสแกนเนาะที่โต๊ะแล้วก็สั่งอาหารเอาได้เลย
ตอนนี้เราก็จะสั่ง
เป็นเกี๊ยวอวบต้มยำแห้งเป็นเมนูที่ recommend
เขาว่ากันว่า
เพราะว่ากันว่าแต่เราจะมากินดูว่าต้องกินจริงหรือเปล่า ตัวร้านอาหารในบรรทัดทองค่อนข้างจะหาง่ายมากเพราะว่า
ติดกันเลย
ร้านส่วนใหญ่จะอยู่ติดกันแล้วก็ จะติดกับถนนใหญ่เลยนอกจากร้านที่เราจะมากินเราก็เจอหลายร้านเนาะที่
ไม่ได้อยู่ในการทำการบ้านของเรา
สงสัยจะต้องมีหลงทางกันบ้างแล้วล่ะ
และนี่คือเมนูเกี๊ยวอวบต้มยำนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยเขาคลุกมากับตัวหมูสับนะคะ ตัวเกี๊ยวเนี่ยจะมีหมูเด้งอยู่ด้านในกินเข้ากันเนี่ยจะบอกได้เลยว่าอร่อยมาก เห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่ารสชาติเนี่ยทำถึงจึ้งจิตมาก เมนูเดียวไม่มีอยู่จริงนะคะ และนี่ก็คือเย็นตาโฟต้มยำพี่เบสสั่งมาเป็นแบบเกาเหลานะคะ ก็คือไม่มีเส้นหูดูสีสันสิคะน่าทานมาก
เย็นตาโฟต้มยำนะครับ หมูเด้ง สูตรโบราณกับเป็นเกี๊ยวอวบต้มยำแห้งอ่ะลองเลย
เกี๊ยวอวบ
อวบจนป่องป่องจนจะปริ
หมูคือแบบ แน่นๆเลยนะ
เป็นไงเปรี้ยวตะโกนอ่ะ คุณผู้ชม
อร่อยอย่ากัดคำใหญ่นะมันสะดุ้งจริงๆ กรามค้างได้เลยนะ คือรสชาติอะครบรสเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด
หวานสุดเปรี้ยวสุด
ใช่
เค็มเผ็ด
ครบทุกรส ดีอันนี้ดี มาลองอันนี้มั่งอันนี้คือ
เกาเหลาเย็นตาโฟไม่มีเส้นไม่ต้องหา
จริงเหรอ
ใช่เป็นเกาเหลาเย็นตาโฟ
เอาอ่ะลอง
นี่
ขอซดน้ำเป็นไงบ้าง
กลิ่นเย็นตาโฟแต่ว่ามันมีรสชาติต้มยำผสมเข้าไปอ่ะคือต้องบอกว่าส่วนตัวไม่เคยกินต้มยำเย็นตาโฟเนาะมันเป็นรสชาติที่แบบไม่เคยกินอ่ะอร่อยอร่อย
เดี๋ยวผู้ลองซดน้ำดู
ทุกเมนู
มะนาวแท้ทั้งสวนทั้งไร่ของแท้จริง คือมันเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดคล้ายๆกันแต่อันนี้จะเปรี้ยวเยอะกว่าเผ็ดไหมเผ็ดไม่มากแซ่บอ่ะ
คือมันอร่อยอ่ะถ้ามีโอกาสจะสั่งกินอีกก็ต้มยำเย็นตาโฟ
อ๋อ อร่อยนะ
อร่อย
เมนูนี้ต้องกินไหมคะ
อันนี้เหรอเมนูนี้สำหรับผมว่ากินก็ได้ไม่กินก็ได้แต่อันนี้ต้องกินเพราะส่วนตัวเป็นคนชอบของทอดเกี๊ยวทอดกับหมูเด้งอ่ะที่อื่นไม่มีอ่ะหากินที่อื่นไม่ได้อ่ะผมมองว่าอันเนี้ยเรายังหากินจากร้านอื่นได้แต่รสชาติก็อาจจะไม่ได้แบบนี้นะ
อ่ะสำหรับผู้นะผู้มองว่าต้องกินทั้งสองเมนูเลย
อ่ะ เอาเหรออ๋อ
ใช่ คือรสชาติไม่เหมือนกันถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะออกหวานออกเค็มออกเผ็ดแต่ว่าอันเนี้ยจะออกแบบเปรี้ยวแบบเปรี้ยวนำคือมันแซ่บไปอีกแบบนึงมันแซ่บต่างกัน
อืม อ่า คนละแบบ
ซึ่งอันเนี้ยก็หาจากที่อื่นไม่ได้เหมือนกัน
อืม
มันเป็นรสชาติที่แบบมันก็เฉพาะอ่ะแต่อร่อย
อร่อยอร่อยข้างในอ่ะเกี๊ยวอวบอ่ะมันคือหมูเด้งแบบเนี้ยแหละ
แต่ความเปรี้ยวก็คือเปรี้ยวคล้ายๆกันว่ะแต่แบบ
ใช
มั่นคนละแบบมันบอกมันอธิบายไม่ได้มากินเองเหอะ
เออ
มากินเองเหอะ
มา ต้องมาแหละต้องกินอ่ะอืม
มากินเองเหอะจริงๆโอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ร้านต่อไปนะคะ สำหรับร้านนี้ก็ขอตัวไปนั่งเปรี้ยวกันก่อน กินไหมกินเลยไหม เปิดหรือยังเปิดหรือยัง
เขายังไม่เปิด
จริงเหรอหอมจัง
เขาที่เขาเปิด4 โมงนี่ไงเมนูร้านเขานี่ไงนี่ไง
อุ้ยหอมอ่ะ หอมนะ
น่ากินเนาะ
หอมนะหอมหอมหอม
หรือของหวานเราจะเปลี่ยนมาร้านนี้
หอมอ่ะ
นี่เมนูเขาเยอะเหมือนกัน
อุ้ยมันหอมเนี้ย
เนาะหอมมากเลยอ่ะหรือจะรอไอติมสโมสร
ยังไงยังไงดี
ยังไงดี
มันเหนื่อยนะมันเหนื่อยหัวใจนะ แต่อันนี้มันยังไม่เปิดใช่ปะ
เปิด4 โมงเปิดพร้อมไอติมสโมสร
ไงก็ต้องรออยู่ดีอะนั่งรอแคทคาเฟ่กันก่อนดีกว่านั่งรอนี่แหละเดี๋ยวรอร้านที่เรากำลังจะกิน นะคะเขาก็จะให้เราใส่ถุงเท้ากับ
ใจเหรออยากเป็นดาราเหรอ ต้องรีวิวต้องไปรีวิวด้วยไหมถุงเท้าเนี่ย
ถุงเท้าเรา นี่นะเข้ามาก็จะมีพนักงานต้อนรับเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวคนสวยเหมียวเหมียว จังเลยไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ จ๊บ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 
นี่ขาสั้นเหรอ ขาสั้นเหรอ อันนี้เขายืนหรือยัง
อุ้ย บูบี้ปะเนี่ย
อันนี้ขาหรือ
แง่งขิง
เนื้องอกกันเลย
บูบี้แมวแมวตุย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 แล้วตุยแล้วตุยแล้ว
โอ้ ซื้อแมวเลียมาให้ด้วยนะกินเปล่านี่ไงดูที่ท่านผู้ชมขาหรือเนื้องอก
อุ้ย แรงมากแรงเวอร์ตบเลยลูกจะกินหรือเปล่าเหมือนหลับแล้ว
อุ้ยอุ้ยได้กลิ่นอุ้ย
อุ้ย ยังไงดี
อุ้ย
สวบซะหน่อยอร่อยเวอร์อร่อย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 
เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆ
เหมียวเอาไหมเหมียว เอาไหม เอา ชอบเขาชอบมาก อุ้ยชอบมากเอาไหมแทะแทะเดี๋ยวเดี๋ยว เหมียวเหมียวเหมียว
แมวมือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้แล้วครับท่าน
ได้ละค่ะ
ใจหน่อยนะ
รูปคู่รูปคู่จะหมดแล้วนะ รูปคู่ไม่มีเลยรูปคงรูปคู่อะไรไร้สาระมาก
ได้เห็นอยู่ ลูกมาแย่งต่อ
เอ้า ไม่จะให้ตัวนู้นจะให้ตัวนู้นได้ไหมแบบว่าจะให้ตัวนู้นบ้าง
อ๋อโอเค
เอาโอเคโอเคก็คงต้องให้ตัวนี้แล้วแหละ จ้ามาแล้วจ้า
สาวน้อยมาประจบด้วยนะ
ไอ้น่ารักจังเลย
สโน เอาลูกแบ่งเพื่อน อาหารมองกล้องหน่อย ลูกคู่
หันไปมองให้ตัวนู้น
อย่าไปไฟกันนะลูก
แกแย่งของฉัน ไปแล้วหมดประโยชน์ปีแล้ว
เป็นไงบ้างลูก นะ จ๊ะเอ๋
เอาไหมเอาไหมไม่เอาเลยดูมือดูมือเอาไหมเอาไหม
เอา
เอ้ยไม่เอาไม่ตลกนะ
ไม่ได้เห็นแก่กินนะเว้ย
อุ้ย
อุ้ยซื้อได้ว่ะ
ซื้อได้ว่ะตื่นเลยว่ะ
ซื้อได้ว่ะเฮ้ย
อุ้ยตื่นเลยว่ะ
ยังไงกันครับเนี่ย
อุ้ยผมนี่ตื่นเลย
หน้าหายบี้เลย
ผมนี่ตื่นเลย
เราจะหลับเราไม่สนหรอกของแบบเนี้ย
เออเหรอ
บีบบีบขึ้นมา
เออแต่ว่ามันจะหมดแล้ว
เราไม่สนหรอกนะของแบบเนี้ยนุชเอาไปไกลๆเลย
จริง เอาไปไกล
เอาไปไกลๆเอาบอกว่าให้เอาไปใกล้ๆหน่อย
ๆอ๋อ อุ้ย ยังไม่ทันอะไรเลย
จ้องมาแต่ไกล
เอาไหมลูกเอาไหม
ตัวนู้นน่ะไม่รู้แต่ตัวนี้มาแล้ว
เอาไหมมาแล้ว
เพื่อนมาแล้ว ตัวอื่นไม่รู้แต่ฉันมาแล้ว
ทำอะไร
ฉันยืนสองขาแล้วนะเนี่ย
โอ้จะใจเย็น ใจเย็นมันก็หมดแล้วแหละจริงๆนะเหมียวกะเหมียวแทะเหมียวกักเออปะเออเหมียวไปไปเบิด
อันนั้นของคนลูก
ไม่รู้ไม่สนกินหมด
หนู
อะไร
อันนี้ของคนลูกกิน
ไม่รู้จะกิน
ไม่ได้นะ
ลองดู
เออ
แมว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 อุ้ย อุ้ย
อันนี้ของคนลูก
จะกินอ่ะ
Candy Cat Cafe
Candy Cat Cafe
บรรยากาศน่ารักตะมุตะมิมาก น้องแมวก็ friendly ด้วย ใช่ไหมครับ friendly ใช่ไหมครับ
กึบ แล้วสั่งน้ำ
Honey Lemon มา relax ฆ่าเวลาพักจากเรื่องการรับประทานนิดนึง
ก็ยังกินอยู่นะ มันมีวุ้นๆด้วย
มาแล้วน้องลงมาแล้ว อุ้มก็ต้องอุ้มให้ถูกตัวใช่ไหมครับผม
เดี๋ยวมันจะหันมาตบฉันแน่แหละ
สำหรับร้าน Candy Cat Cafe นะคะ เขาจะตกแต่งเป็นแนว candy น่ารักน่ารักสดใส เน้นสีพาสเทลให้ดูตะมุตะมิ มีพนักงานน้องเหมียวต้อนรับเป็นอย่างดี friendly ทุกตัว
โอ้ยใช้แง็กหินยืนได้ด้วยเหรอ โอ้ยโอ้ยสู้สู้
บูบีเกิน ไม่ชอบ
สำหรับค่าบริการนะคะ เขาก็จะมีให้เลือก 2 แพ็กเกจ 1 คือราคา 150 บาทนะคะ อยู่ได้ 45 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะต้องซื้อขนมซื้อน้ำเพิ่มเติมเองนะคะ ถ้าต้องการ กับแพ็กเกจที่ 2 นะคะ 250 บาท อยู่ในนี้ได้ไม่จำกัดเลยนะคะ อยู่กี่โมงก็ได้นะคะ และคูปองนี้ก็จะมีส่วนลดค่าน้ำค่าขนมเพิ่มเติมสำหรับใครที่เป็นทาสแมวผู้ก็แนะนำเลยนะคะ หรือว่าใครที่ไปทานอาหารแถวบรรทัดทองนะคะ แต่ว่าไปเร็วเหมือนผู้เนี่ย ก็สามารถที่จะมานั่งพักเบรกรอให้ร้านอื่นๆเปิดก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ
อุ้ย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 โอ้โอ้โอ้ดีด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  ดีดดีดดีดอะไรกันครับเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดีดดีดโอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วนะคะ เป็นเวลาที่ร้านส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเปิดกันแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่ร้านต่อไปเลยนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านสมพรปากนั่นเอง สำหรับร้านนี้นะคะ เขาจะอยู่กันที่ชั้น 2 นะคะ เราจะต้องเดินขึ้นบันได ทางขึ้นเนี่ยจะใช้ไฟตกแต่งสวยงามเลยนะคะ เพื่อให้รับกับการเปิดร้านในช่วงกลางคืน ภายในร้านนะคะจะตกแต่งเป็นแนวอีสานโมเดิร์นเน้นไฟหลากสีนะคะ โดยร้านเนี่ยจะเปิด 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนของทุกวันเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่ต้องการจะรอคิวนานนะคะ ให้รีบมาตั้งแต่ร้านเขาเพิ่งเปิดนะ ที่นี่เขาก็จะมีเมนูแผ่นใหญ่มาให้ดูนะคะ แล้วก็เวลาจะสั่งเนี่ยให้สแกนแล้วก็ออเดอร์ผ่านแอปนะคะ
ถึงแล้วนะคะร้านอีสานโซกุสสมพรปากแล้วก็เมนูวันนี้นะคะ
พุทธ สมพรปาก
ที่เราสั่งกันมานะคะ ก็จะเป็นเมนูนี้เลยส้มตำสตรอเบอรี่นะคะ
ส้มตำสตรอเบอรี่ อ่า
เส้นเปียก
เส้นเปียกน่าจะเป็น
เส้นไม่แห้ง
แหมไม่ใช่
<laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวข้าวจี่
ข้าวจี่ ข้าวจี่ไข่เค็ม
ไข่เค็มเส้นเปียกก่อน นี่อุ๊ย
ดูดี
กลิ่นดีนะ กลิ่นดีมาก
ดูดีดูดีดูดี มันเหมือนกับ เป็นส้มตำแล้วใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะทำไมทำหน้างั้นน่ะ
อร่อย
ทำหน้าแบบเหมือนผมทำอะไรผิด
อร่อยแบบเส้นนุ่มมาก
จริงเหรอ อื้อหืออื้อ
ยังไงอร่อย
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย
มันนิ่มนะเส้นมันนิ่มเครื่องมันได้ปลาร้าเขาดี
มันเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวไหม
มันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
ใช่ไหมพอมานัวกับปลาร้าแล้วมันอร่อยเว้ยเฮ้ย
เนี่ยมันคือเส้นเล็กนี่นะคะเนี่ยมันคือเส้นเล็ก
พอมานัวกับปลาร้าแล้วมันอร่อยมากเลย
ทุกคน ใช่มันแบบว่าสนึด <laughs> สับอะไรวะสนึดมากมันอร่อยอ่ะมันดีอ่ะทุกคนอันเนี้ยเมนูที่แบบต้องกินไหมเมนูนี้คือไง
อืม ต้องกินเลย
ต้องกินนะต้องกิน
ถ้าไม่กินนี่
เมนูนี้ต้องกิน
โคตรพลาด
แล้วเขาก็จะใส่เขาเรียกอะไรอ่ะไหลบัวหรือ
ไหลบัวเหรออันนี้ผมไม่รู้จัก
อย่างหนึ่งไม่รู้คือไหลบัวหรืออะไรจะลองกินดู
ไหลบัวแสดงว่ามันไม่ฝืด
ฝืดละอันเนี้ยฝืดละ คือมันเป็นรสชาติแบบส้มตำแต่แบบผู้ดีอ่ะอุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ข้าวจี่ไข่เค็มครับ
ตอนแรกคิดว่าแบบเขาเป็นไข่เค็มแบบว่ามันโรยข้างนอก
อ๋อห่อมาใช่ไหม
คืออันนี้คือไข่เค็มอยู่ข้างใน
ใช่
หอมหอมหอมแบบเอาไปจี่ไฟ
หอม คือเอาลองกินก่อน
เค็มมันๆ
มัน เหมือนเราสั่งมาแทนข้าวเหนียวเนาะ
ค่ะมาหาข้าวเหนียวให้
คือถ้าเราสั่งข้าวจี่มาเราก็ไม่ต้องสั่งข้าวเหนียว
จานต่อไปอันนี้จะเป็นตำสตรอเบอรี่เขาเสิร์ฟมานี่คือปลาร้าหอมมาตั้งแต่ตอนยกมาเสิร์ฟเลยนะคะสตรอเบอรี่ กับปลากรอบ
ดีมาก
ปลาร้าดีอ่ะ
เป็นไงบ้าง
ออกหวานไปหน่อยมันจะแบบเค็มปลาร้าเค็มนัวๆแล้วก็หวานหวานเป็นหวานน้ำตาลแล้วเราก็จะออกเป็นเปรี้ยวนิดนึงของสตรอเบอรี่จะหวานโดดไปนิดนึงแล้วก็มันจะมีหวานประกอบอีกด้วยไง
อือฮึ อืม
ต้องลองอ่ะ
ครับ มันอร่อยนะมันยังไม่สุด
มันหวานไปนิดนึง
มันกำลังดีแล้วแต่มันเหมือนมันไม่สุดไปด้านไหนสักด้านหนึ่งอะ
หวานจุดอยู่นะปิหวานเจี๊ยบเลย
หรอ
<laughs> สำหรับเมนูนี้นะผู้รู้สึกว่า
สำหรับผมนะ
กินก็ได้ไม่กินก็ได้
ทานก็ได้ไม่ทานก็ได้
เมนูต่อไป
อันนี้เป็นตับเนาะ เอามาสั่งมาเป็นเครื่องเคียง
อะตับมาอ่ะ
ตับเขาจะโรยโรยมา
ดีไหมได้ไหม
หวานแบบหวานปลอมเลยฮะ
เคยกินที่มันจุยซี่กว่านี้อันนี้มันแห้งไปหน่อย
แต่หวานนะ
ข้างนอกมันหวาน
รสชาติดี
หรอแต่ว่าหวานไปหน่อยอันนี้รู้สึกว่ากินก็ได้ไม่กินก็ได้
หรอ เหมือนกันครับ
ต่อไปนะ
อ่า
เป็นเมนูไก่
เหมือนกัน
คิดว่าน่าจะเหมือนกัน ไก่จะแบบจุยซี่กว่าตับ
ไก่จะดีกว่าเหรอ
นิดนึง
อืม
ส่วนตัวคิดว่าไก่ดีกว่ามันหวานแต่ว่าไม่หวานเกินแล้วก็นุ่มฉ่ำแต่ไม่มากแต่ก็ฉ่ำ
เราเผอิญมีร้านไก่แดงในตำนานในใจของเรา
เคยกินที่ฉ่ำกว่านี้
อันนี้ทานก็ได้ไม่ทานก็ได้
สรุปว่าเมนูที่ต้องกินนะคืออันนี้ดี
ตำข้าวเปียก
รสปากใครรสปากมันนะคะทุกคนแต่อันนี้ดีดีเลย
ตอนนี้เราน่าจะมารุมกันอยู่ที่ตำข้าวเปียกนี่แหละทุกคน
อร่อยอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อกันที่ขนมหวานอีกสักหนึ่งร้านนะคะ แล้วก็วันนี้จะปิดจ็อบกลับแหละ
ไม่ไหวแล้วครับ
เออกินไหมกินเลยไหมเปิดหรือยังเปิดหรือยังหอมจัง
ยังไม่เขาที่เขา
และเรามาต่อกันที่ร้านขนมหวานร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านต้องปังนะคะ บอกได้เลยว่าเราเนี่ยอยากกินตั้งแต่ตอนร้านเขายังไม่เปิดนะคะ เพราะว่ามันหอมมากๆ และเคล็ดลับที่ทำให้หอมได้ขนาดนี้นะคะ ก็คือเขานำเตานะคะ มาปิ้งกันอยู่หน้าร้านแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศภายในร้านนะคะ จะตกแต่งสไตล์มินิมอลดูสะอาดตานะคะ เน้นรูปตกแต่งเป็นเมนูขนมของทางร้านค่ะทำให้ดูแล้วรู้สึกว่าอยากจะสั่งทุกเมนูเลยค่ะ แต่ว่าอิ่มมากๆเลยค่ะ เราจึงตัดสินใจเลือกเป็นแค่ตัว signature ของร้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นปังลูกชิ้นนะคะ เสิร์ฟพร้อม dip ฮอกไกโดและสตรอเบอรี่ค่ะ เหมือนลูกชิ้นจริงๆเลยค่ะ
อันนี้คือร้านสุดท้ายแล้วนะคะ คือร้าน
ต้องปัง
ต้องปัง ต้องปังจริงๆ เพราะว่า
หอมมาก
ผ่านมานี่คือหอมมาก ให้ดม
หอมกลิ่นนี่คือไปถึงกลิ่นนี่คือไปถึงสี่แยกก่อนข้ามถนนมา
จริงๆ อันนี้ไม่เกินจริงก็ถามกันตลอดเลยว่าร้านอะไรวะมันหอมอะไรวะ
จริงๆ เดินตามกลิ่นมาเอาตรง
คือแบบหอมมากทุกคนหอมแบบหอมเลยหอมตุยไปเลยเนี่ย
ๆเอาต้องพูดความจริงว่า
หอมจริงๆนะ
เราไม่ได้จะมาจบที่ร้านนี้นะ
ใช่จริงๆเราจะไปกินไอติมสโมสร
ตอนแรก ก็
แล้วก็อารมณ์แบบว่าจากร้านที่แล้วมาคือเราไม่ไหวนะเพราะว่า
ได้แค่หนึ่งเท่านั้น
เออไม่ไหวไม่ไหวจริงๆเราก็เลยอ่ะจบที่ร้านนี้แหละ
มาเขาโดนขนมปังเขาดักตบเราเรียบร้อยเลย่ไปต่อไม่ได้แล้ว
ใช ไปเติมไม่ไหวจริงๆจ้า นี่เราสั่งเมนูเป็นอะไรมานะ
เรา ปังลูกชิ้นหนึ่ง ปังลูกชิ้น
มันเหมือนลูกชิ้นจริงๆมันน่ารักมาก
ดูดิ ดูดิดูดิ แล้วเงามากเลยอะเงาวับ
มันน่ารักมากเลย นี่อ่ะ
แล้วมีสามสี
เอออ่ะชูประมาณนี้ น่ารัก
แล้วไม่รู้ว่าแต่ละสีนี่คือแบบมันจะรสชาติเดียวกันหรือเปล่าเนาะ
มาเริ่มเลยอ่ะ dip ไหนก่อน
นี่เอาสีแดงก่อน
อ่ะสตรอเบอรี่เลย
จิ้มอันนี้ของผมสั่ง dip กันมาเป็นฮอกไกโดกับ
ฮอกไกโด
สตรอเบอรี่เนาะ
อ่ะเร็วเออ
อันนี้ขอลองจิ้มฮอกไกโดก่อน
ฮอกไกโด dip ฮอกไกโด
นี่
เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร
อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะเป็นไง
ขนมปังเขา
ขนมปังมันหอมอ่ะหอมเนยเนาะหอมเนย
อบเนยมา อร่อยกรอบนอกนุ่มใน
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
เนาะต้องปัง ต้องปังแล้วต้องกินไหม
อร่อย ต้องกิน
ต้องกินไหมเอาถามอีกทีตั้งสติ
อืม
ต้องกินไหม
ต้องกินนะ
ต้องกินใช่ไหม
อืมมันต้องกินอร่อย เดี๋ยวนะขอชิมรสอื่นอันนี้จิ้มไป
ไม่เอาไม่เอาฉันชอบกินจากไม้ชอบกินจากไม้
เอาละ กลิ่นอะคล้ายๆกัน
แล้วรสชาติอ่ะ เดี๋ยวต้องลองกินเปล่าๆแบบไม่จิ้มดู
ลองเลย อืม มันจะแบบมีความเค็มๆมันๆนิดหน่อยอันเนี้ยเป็นแบบรสชาติแบบเปล่าๆเลยนะที่ลองชิมแล้วก็นุ่ม ออกกรอบๆข้างนอกนิดหน่อยดี
ดีคือ
แล้วสตรอเบอรี่เป็นไง
สตรอเบอรี่ผมว่าเฉยๆรสชาติของ
รสชาติของ dip นะ
dip อ่ะ
เดี๋ยวจะลองจิ้ม dip สตรอเบอรี่ดูนะ
มันจะออกเปรี้ยวนิดๆขอลองกินเปล่าๆดู
อร่อยนะทำไมอ่ะ มันจะออกแบบเปรี้ยวๆนิดๆน่ะแบบสตรอเบอรี่อ่ะอร่อย นี่แบบทั้งสายขนมของหวานแนะนำดีเลย
คือดีดีทุกอย่างเลยขนมปังเขากินเปล่าๆก็อร่อยเอาจริงๆไม่ต้องจิ้มยังอร่อยเลย
ชิมเปล่าๆแล้วเป็นไง อันนี้คือ charcoal แน่นอน charcoal
กินเปล่าๆก็อร่อย
มันจะมีความเค็มๆเนาะน่าจะเป็นเนย
แล้วก็เคี้ยวไปสักพักหนึ่งจะหวานข้างใน เนื้อขนมปังหวาน
นิดนึง
ตอนแรกว่าอิ่มนะแต่หมดว่ะ
ตอนแรก นี่ตอนแรกกะว่าจะ
ห่อกลับบ้าน
ออกกับบ้าน นี่จ้า
อร่อยอ่ะฟินอ่ะ
หอม
ฟินเลย ต่อร้านไหนดี
ใจเย็นๆเนาะ
เออว่ะ
อร่อยอ่ะ
ไม่แต่สตรอเบอรี่ตอนแรกกินไปรอบแรกเหมือนเฉยๆนะแต่กินรอบสองอร่อยเลย
อร่อย
อร่อยอร่อย
ฮอกไกโดก็อร่อยมันจะแบบเป็นแบบนมนมนัวนัวแต่เราก็อยากจะไปร้านหนึ่งนมนัวแต่ว่าคิวแบบ
ไม่ไหวครับ
เดี๋ยวจะ insert คิวให้ดูคือแบบเยอะแน่นเวอร์ขนาดเพิ่งเปิดร้าน
ติดไปถึงอีกแยกหนึ่งแล้วอ่ะ
ไม่ไหวจริงๆพูดเลยไม่ไหวจริงๆก็เลยมา
ต้องปัง
ต้องปังเพราะว่ามันคล้ายๆกันแต่มันอร่อยจริงๆนะอร่อยอร่อยจริงๆอร่อยจริง
ปังนะ ไม่ผิดหวัง
แต่ส่วนตัวคิดว่าตัวขนมปังอ่ะสีไหนคล้ายๆกัน
ต่างแค่สีรสชาติเหมือนกัน แต่เหมือนกันคือกรอบนอกนุ่มใน
ใช่
อมหวานแต่ถ้าไปจิ้มดิฟอีกก็คนละเรื่องเลยครับ
นิดนิด สตรอเบอรี่กับสตรอเบอรี่สิ
อร่อย
ถ้าสตรอเบอรี่นะ
อร่อย อร่อยแบบ หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วนะจริงนะ
ชอบ dip สตรอเบอรี่อ่ะ
หมดแล้วจริงๆนะท่านผู้ชมนะ
อร่อยมากก็เดี๋ยววันนี้ปิดคลิปแล้วนะคะ รอบหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือไปกินที่ไหนอะไรยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามเราไว้ด้วยนะคะทุกคน ใครอยากให้เราไปที่ไหนมีที่ไหนแนะนำก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะเราจะไปตามที่เพื่อนๆแนะนำนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ อะไร
ติมพิสตาชิโอลูกหนึ่ง
เบื่อไป ร้านสุดท้ายไม่มีอยู่จริงแล้วด้วย
เล็งไว้ก่อน
อะไร
ไม่ไอศครีม ของผม